สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้ ผมสิพาพี่น้องมาเบิง สิ่งเจือปนของอ้อยนะครับผมที่ ผมได้ไปขายมานะครับผม ผมรวบรวมมาให้พี่น้องเบิง ก็สิประมาณ ห้าหกเที่ยวเลยพี่น้อง ว่า อ้อยที่ผมตัดนี่ มันหยอดเหย้าบ่หรือมันสกปรกบ่ แก่ไปนี่สิ่งเจือปนมันหลายบ่เฮาอย่างใด เดี๋ยวสิให้พี่น้องมามาเบิ่ง ให้พี่น้องรู้ว่า สิ่งเจือปนนี่มันสิอยู่ ประมาณเท่าใดต่อเที่ยวเที่ยวเท่าใด ครับพี่น้อง มาเบิ่ง เที่ยว นี้นะครับผม อันนี้น้ำหนักอยู่ที่สี่สิบสองตันครับผม สี่สิบสองตัน สิ่งเจือปนก็อยู่ประมาณแม่ลูกสิบห้ากิโลนะครับผม นี่ครับผม มันกลับทางหมดแล้วครับพี่น้อง ถูกแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ เที่ยวต่อไปนะครับพี่น้อง เที่ยวนี้ที่สิบเก้าตันครับพี่น้อง นี่นะครับที่สิบเก้าตันสิ่งเจือปนก็ที่อยู่ ประมาณ แม่ลูก หกสิบกิโลนะครับ แม่ลูก รวมแล้วก็ร้อยยี่สิบกิโลครับผม อันนี้น้ำหนัก สี่สิบสามตันนะครับผม พบสิ่งเจือปนร้อยห้าสิบ หักแค่ แม่ลูก อย่างละสามสิบนะครับผมก็รวมแล้วก็หกสิบ หกสิบตันนะครับ แม่ลูก เที่ยวนี้ก็อยู่ที่สี่สิบหกตันเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลนะครับผม พบสิ่งเจือปนอยู่ที่ร้อยสามสิบกิโล หักแท้ๆก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโล นะครับแม่ลูกยี่สิบกิโลครับผม เที่ยวสุดท้ายนะครับผม ก็อยู่เกณฑ์ประมาณนี้นะครับพี่น้องมันก็ หลายๆเที่ยวผมแจ้งว่านี่ ขี่เขาพันตันแล้วนะพี่น้องก็อยู่เกณฑ์นี่นะครับ มีเที่ยวแปลงมันเฮ็ดยาก ใบมันหลายหญ้าหลายจังซี่ปั่นได้บ่สะอาด มันก็สิมีสิ่งเจือปนหลายนะ เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะผมเที่ยวบินสุดท้าย ก็สิอยู่ที่ประมาณ พบสิ่งเจือปนอยู่ยี่สองร้อยยี่สิบกิโลครับผม ก็หักจริงๆอยู่แม่ลูกหกสิบห้ากิโลครับ บางเที่ยวก็หลายอีหลีพี่น้องหลาย แต่ตามที่ผมสังเกตแล้วครับผมว่า ทางโรงงานที่เขาตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่า ว่าหักอ้อยยอดเหย้า ผมเข้าใจแบบนี้เนาะพี่น้องว่า บางที่มันก็อยู่ที่เจตนานะครับผม เจตนาของเฮาว่า จังอ้อยไฟไหม้เห็นเนาะพี่น้อง จังผ่านตัดลงที่กองแบบบ่ต้องตัดยอดเลยนี่นะพี่น้อง เจตนาที่จะบ่ตัดอยู่แล้วเห็นนะพี่น้อง ถ้าโรงงานเขาเจ้าก็ จำเป็นนะพี่น้อง ก็ต้องหักนะครับพี่น้อง จังกรณีของผมมันก็ยอดยาวพี่น้อง ยอดยาว แต่เจตนาคือผมตั้งใจตัด ตัด ก็ตัดพยายามตัดให้มัน หล่อนแบบ ที่สุดแล้วพี่น้องมันมันก็สิบ่คือเฮาตัดเป็นลำเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิได้เสมอ เสมอทุกลำทุกนี่นะเพราะว่า อันนี้มันเป็นส่วนหลายนะพี่น้องเวลามันตัดมากกว่าผมก็เฉลี่ยเฉลี่ยออกก็คือประมาณนี้ นี่นะพี่น้อง ก็ เจตนา ของโรงงานเพิ่นก็ เวลา เห็นยอดยาวขี้หักขี้หักขี้หักก็บ่แม่นแบบนี้นะพี่น้อง คือเพิ่นก็เห็นใจชาวไร่คือกันนะครับโรงงาน ก็คือผมว่าแหละครับอยู่ที่เจตนาของเพิ่นและเพิ่นก็บ่ได้อยากหักสิ่งเจือปนพร้อมนะพี่น้อง คล้ายๆว่ามันก็มีผู้สะอาดจังซี่เพิ่นก็บ่บ่หักสิ่งเจือปน จังผมไปนี่มันก็มีสิ่งเจือปนถ้าโรงงานเขาจำเป็นต้องหักแต่ว่าในลักษณะอ้อยยอดยาวหักตันละเก้าสิบบาทนี่ ก็ผมว่าแทบแทบจะบ่มีนะพี่น้องหันในในในลักษณะของแบบ มียอดอยู่ แต่ว่าเบิ่งจากใบแล้ว ไทให้ตั้งไทให้ตัดอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ว่า สะอาดคักแต่ว่าเจตนาคือเขาตั้งใจตัด ตัดยอดอยู่ นี่นะครับอันนี้คือทางโรงงานเพิ่นก็บ่ได้เคร่งครัดขนาดนั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ ก็ ก็ให้ก็ให้ผ่านบ่บ่หักเก้าสิบบาทนะครับต่อตัน แต่ตามคือผมว่าล่ะ หันผมลองมึงบ่เหลือก็ลักษณะแค่ว่าผมตัดลงไปแล้วถ้าผมบ่เอายอดออกนี่ ผมมั่นใจได้เลยครับบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพันเปอร์เซ็นต์ คือเจตนาผมบ่ต้องบ่ต้องใจตัดใบอยู่แล้วนี่ แน่นอนครับเจอแท้แน่นอนพี่น้องตันละเก้าสิบบาท ครับ อันนี้คือมันเกินไปนะพี่น้อง ทางโรงงานเพิ่นก็ เพิ่นก็เบิ่งแล้วเจตนาเพิ่นนี่ตั้งใจอยาก อยากลองจังซี่นะพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องผมผมว่าจังจังสิถือหักนะพี่น้องจังสิถือหักตันละเก้าสิบบาทพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาขีบอ้อยเหลือนะพี่น้อง เหลือแปลง แปลงสิบสามไร่นะพี่น้องเหลือประมาณจักสิแม่นผมนับสามสิบกว่ากองพี่น้อง สิลงลงแปลงใหม่ละพี่น้องเดี๋ยว จังใดผมสิ พาพี่น้องไปชมแปลงใหม่ แปลงสองแปลงนี่รวมแล้วก็ประมาณสิบสี่ไร่พี่น้อง มีอ้อยต่ออ้อยหยอดน้ำงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังใดผมสิพาพี่น้องไป ชมแปลงนี่นะพี่น้อง แต่มื้อนี้ผมก็ มาให้ ชี้แจงให้พี่น้องผู้ที่เพิ่นสงสัยว่าอ้อยยอดยาวแท้ สิ่งเจือปนมันสิหักจั่งใดจั่งใด เฮ็ดให้พี่น้องผู้ที่สนใจหรือว่าอยากจะซื้อเครื่องตัด เป็นรถไถแบบครอบครัว ตัดแบบครอบครัว จั่งพี่น้องคิดว่าจะลงทุนมีรถไถ สี่สิบเจ็ดแรงห้าสิบแรง อยากจะซื้อเครื่องตัด ของช้างแทรกเตอร์บ่ว่าจะเป็นของ รุ่น มันมีหลายนะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับผมนี่ ก็บ่ได้ว่าเป็นรีวิวให้ช้างแทรกเตอร์นะพี่น้อง ตามภาพรวมแล้วที่ผม ตัดมานี่ปัญหาที่กับเครื่องนี่แทบจะบ่มีพี่น้อง ระบบใบมีดเขาระบบลำเลียง พวกนี้นี่ผมซื้อมานี่เข้าปีที่สี่พี่น้อง แทบจะบ่ได้ซ่อม แต่ว่าถามว่าตัดได้บ่ได้นี่มันก็อยู่ที่ ที่หน้างานแล้วก็ องค์ประกอบหลายอย่างพี่น้องที่เราต้องเข้าใจเข้าใจแบบเข้าใจอีนะพี่น้องว่าการตัดนี่ ไม่ว่าเป็นเครื่องมาโหลดไปตัดเอาเลยจังซี่ บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมาเข้าใจในพื้นที่จังพื้นที่อ้อยแปลงเฮามันเรียบบ่ อ้อยมัน อ้อยมันเป็นห้องบ่ ในระดับการตั้งตั้งล้อตั้งหยังตั้งไม้มีดมันอยู่ในเกณฑ์ระดับแปลงนี้คือกันไปเบิดเลยจังซี่บ่ได้นะพี่น้องเฮาก็ต้องปรับ ปรับแปลงนี้ต้องเป็นแบบนี้แปลงนี้แบบนี้ต้องปรับให้นี่แบบนี้ นะพี่น้อง อันเรื่องรายละเอียดการที่สร้าง หรือว่าดัดแปลงนะพี่น้องเดี๋ยว ให้ผมวางนะพี่น้องตอนนี้ คนผู้เดียว ทั้งคีบ ทั้งขนไปโรงงานแต่ช่วงนี้อังพี่น้องทั้งแกไปโรงงานพร้อมช่วงนี้ จะ มันมีอย่างอีกหลายพี่น้องที่ผมจะจะให้ความรู้กับพี่น้องเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บอกในในกลุ่ม ผู้ที่สนใจแบบ แบบอยากเฮ็ดให้แบบครอบครัว มีลูก มีหยัง แต่ว่าประมาณหันให้หันว่าคิดให้ก็สิประมาณสี่สิบไร่ห้าสิบไร่ก็คือสามารถตัดแต่ครอบครัวของได้แบบสบายนะพี่น้องเนาะ มันก็สิสามารถลดต้นทุนเราได้ บอกเรื่องเรื่องน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะการสิ้นเปลืองอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงรถตัดนะพี่น้อง ถ้าเทียบแล้วนี่จังน้ำมันซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะมันลิตรละสามสิบห้า ห้าสิบแปดสตางค์ทางทางทางกาฬสินธุ์เฮาเนาะครับเขต ของผมสมเด็จเนาะผมไปซื้อเขตสมเด็จ ต่อมื้อนี่พี่น้อง เอาแบบ หนักๆเลยนะพี่น้องเนาะ มื้อนึงนี่แปดร้อยพี่น้องประมาณแปดร้อยบ่ถึงพันดอก เบิดแท้แน่นอนนะพี่น้องแปดร้อยนี่ แต่ว่า มันก็อยู่ที่หน้างานนะพี่น้องเนาะ จัง หันแปดร้อยนี่หันอ้อยมันงาม มื้อนึงนี่ตัดได้ห้าสิบตันหกสิบตันพี่น้อง ผมผมก็ว่ามันคุ้มนะพี่น้องเนาะมันไล่สัดส่วนในอัตราการตัดกันอย่างแล้วผมมาไล่เบิ่งแล้วก็ถือตันละสมมติว่าเราเป็นรถตัดครอบครัวเอง ต้นทุนเรามีลดลงมาตันละ เผลอๆก็ให้ก็ลองพี่น้องไปเฉลี่ยเบิ่งนะพี่น้องเนาะผมก็ว่า บ่ถึงตันละ สามสิบบาท อันนี้ผมผมไม่ได้คำนวณแต่ว่าตามที่ผมคำนวณตามผมไปรับจ้างว่ามันมันพออยู่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ถึงว่ากำไรหลาย แต่ว่าที่ให้กำไรหลายก็คือก็คือต้องเป็นแปลงที่อ้อยยอดนะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดที่ไปตัดไปรับจ้างรับนี่ก็คือ ต้องเป็นอ้อยยอดเท่านั้นนะพี่น้อง จังจังสิไปรอด คันเป็นอ้อยตอนี่พี่น้องก็บ่ว่าหยังนะพี่น้องบ่ว่ารถตัด รถตัดใหญ่ก็สร้างเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิเรียกแปลงตัดอันนี้คือกันนะพี่น้องเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองมันคือว่าผมตัดโลสามไป ตัดไปคว้างซ้ำกัน แต่ว่าคว้างนั้นอ้อยตอสิได้แค่ตันหนึ่งแต่ว่าอ้อยยอดเขาสิได้สามตันพี่น้องใช้อัตราการเร่งเครื่องซ้ำกัน ระยะทางซ้ำกัน นี่พี่น้องมัน มันมันจะได้เปรียบกันตรงนี้นะครับอ้อยอ้อยยอดอ้อยตอ ท่านถึงทางรถตัดเขาเจ้าถึงต้องเรียกเปลี่ยนลงนะพี่น้องอันนี้ต้องเห็นใจเพิ่นอีนี่พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ตัดให้เด้อ้อยตออ้อยหยังเพิ่นแฮ่งอยากตัดแต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองหรือว่ามาไล่แล้วคือเพิ่นตัดมันก็บ่ได้หยังนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดหยังนี่นะพี่น้อง บ่แม่นว่า รถใหญ่เขาสิท่าใหญ่เฮ็ดพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เรียกเปลี่ยนลง ว่าไงพอเฮามาจังผมมาลองสิผมจังฮู้จักจังซี่นะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปโทษแต่เพิ่นว่าโอ้ยรถคันใหญ่คือมาดใหญ่แท้เล่นตัว บ่แม่นนะพี่น้อง มันก็อยู่ที่หน้างานนะครับ ก็คือ จ้างไปรับจ้างนี่ผมต้องฮู้จักกำไรก่อนนะ ผมถึงจะไปรับจ้างได้ ถ้าผมเฉลี่ยอ้อยแปลงนี้อยู่ที่ประมาณเท่านี้เท่านี้ ผมต้องใช้อัตราคนงานจ้างคนส่ำนี้ผมไล่เบิ่งแล้วบ่ได้หยังสิผมก็บ่ต้องไปเฮ็ดนะพี่น้องให้มันเมื่อยนอน อยู่บ้านหาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่านี่พี่น้อง ก็คือถ้าลงแปลงแปลงใดแปลงใดก็คือต้องเฉลี่ยอ้อยอย่างบ่ได้ก็สิบตันขึ้นเนี่ยนะพี่น้อง อันตัดหันที่ตัดอีหลีก็คือขี้ไร่อีหลีก็คือต้องเป็นของอาของลุงของนี่ครับคือชิ้นบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็ได้บอกได้กล่าวมาบอกตั้งหัวปีๆจังซี่ก็ต้องตัดให้เพิ่นนะครับ แล้วก็ เรื่องการซ่อมบำรุงของเครื่องตัดนะครับพี่น้อง ในระยะที่ผมตัดมานี่ สายพานหรือว่าโซ่นี่ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยน แล้วก็ เรื่องปัญหาเรื่องเพลาเพลาปั่น เพลา ระบบของสายเตือนนี่เขาสิใช้เป็นเพลานะพี่น้องเนาะอันนี้ผมสิเว้าคร่าวให้ฟังซื่อๆแต่ว่าเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยว่าอันนี้ให้ฟังการบำรุงรักษาเขามันง่ายพี่น้อง แล้วก็ จังระบบ ระบบใบตัดเขานี่มัน ทนทานพี่น้อง ผมผมกล้าเว้าได้เต็มปากได้พี่น้อง ผมบ่ได้รีวิวเด้ผมใช้งานจากใช้งานจริง ก็คือถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจแบบอยากจะนี่ ก็ฟังคลิปผมแล้วก็เบิ่ง เบิ่งงานเบิ่งจากผลงานที่ผมตัดมามันจักปีแล้ว นี่แล้ว นะพี่น้อง จังได เดี๋ยว ว่างๆผมสิรีวิวให้แบบละเอียดเลยพี่น้อง ให้ผู้น้องพี่น้องผู้ใดที่แบบ อยากจะซื้อนะพี่น้องเนาะ มันมีระบบทางเชียงแทรกเตอร์เพิ่นมีเบิดนะพี่น้องมี ไล่เป็นแต่เป็นแต่ห้าสิบแรงสี่สิบเจ็ดแรง เครื่องตัดแบบเล็กลงมาน้อยลงมาตามขนาดรถนะพี่น้อง นี่ครับแล้วก็ระบบ ผมซื้อมานี่มัน มันมันสามปีขึ้นหลังเลยพี่น้องได้ปีอะไรปีนี้ปีหกหกเนาะ ประมาณปี ห้า หกหกประมาณปีหกหกหกสองหกสามพี่น้อง หกสองผมซื้อมา มันยังหันมีระบบระบบซอยยกของล้อนะพี่น้อง แต่ว่าหันผู้ใดไปซื้อตอนนี้นะพี่น้อง ระบบมันนี่มันสิแบบ ล้ำล้ำกว่าตัวของผมซื้อมาหลายพี่น้อง มันสิมีระบบซอยเวลาเวลาเวลาพื้นที่ให้เฮามันบ่เรียบนะพี่น้อง พื้นที่ให้มันบ่เรียบเวลาเฮาตัดไปตกหลุมจังซี่ระบบทางแทรกเตอร์เขาเฮ็ดระบบ ระบบไฮดรอลิกยกยกไม้บินให้มันลอยเพื่อจะบ่ได้ตัดดิน นะพี่น้องบ่ให้ตัดดิน จังของผมกรณีของผมมันบ่มีนะพี่น้องเนาะมันก็ต้องใส่ความเชี่ยวชาญนะพี่น้อง อันนี้ผมกล้าบอกไว้เลย ต้องใส่ความเชี่ยวชาญแบบ อันนี้นะพี่น้อง ก็คือเวลาตัดไปจังกรณีของผมมันเจอปัญหาก็คือเวลา แนวเฮาปั่นใบมานะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าหลุมหรือว่าพื้นที่มันเอียงมันแข็งสิแล่นไปเพ้อๆตกหลุมลงสิพี่น้องรถดับในกระทันหันนี่แบบคือใบมีดมันเต็งน้ำหนักมันกด ใบมีดว่าสาให้มีดใบมีดปั่นได้จังซี่เนาะพี่น้อง แล้วก็พื้นที่มันแข็งมันไขว้จังซี่เป็นโศกเป็นห้องจังซี่ก็ผมก็ต้องทยอยตัด ปกติผมมันตัดเต็มเนาะพี่น้องแต่ว่าหันพื้นที่เป็นห้องเป็นหยังผมก็ตัด ให้ได้ประมาณทีละร้อยสองร้อยโลจังซี่ผมก็ไปเทไปเทคือเฮา save ระบบหางเฮานำจังซี่นะพี่น้อง เพราะว่า ถามว่ามันยกขึ้นบ่พี่น้องขึ้นแต่ว่าเฮาก็ต้อง save ระบบ ไฮดรอลิกเฮานำพี่น้องเวลามันเป็นหยังในหน้างานสิมันก็เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาได้เนาะพี่น้อง แต่ว่า ในล่าล่าสุดของทางแทรกเตอร์ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดระบบ ระบบยก ยกใบมีดลอยลอยตู้ขึ้นทั้งสองล้อนี่พี่น้องเนาะมี control แต่ว่าพื้นที่ พื้นที่มันสูงสิก็สามารถดันใบมีดดันไฮดรอลิกล้อลอยขึ้นล้ำครับพี่น้องระบบสร้างแทรกเตอร์ เพราะให้สร้างแทรกเตอร์เราปัญญาเพิ่นดีครับพี่น้องปัญญาเพิ่นเลิศเพิ่นสร้างเครื่องมาให้พี่น้องแบบ ถือว่าเพิ่นเพิ่นนี่ครับสร้างแทรกเตอร์ แล้วก็ ก็มีอีกอย่างหลายๆอย่างกับเครื่องเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิไปสาธิตหรือว่ารีวิว ก่อนปั่นที่ผมซื้อมาสองก้อนนี่มันซอยหยังใบมีดมันต้องซอยหยังเอาหยังเข้ามาแปลงซอยให้มันเคลียร์ซอยกันหมดพี่น้องโอเค เดี๋ยวจังได๋ผมสิให้รายละเอียดพี่น้อง แบบ คิดว่าซื้อมาแล้วตัดได้ บ่แม่นว่าซื้อมาแล้วต้องมาจูดไฟไหม้ คือบ่มีความหมายนะพี่น้องเนาะ ก็คือทางรัฐบาลเขาเจ้าก็ช่วยเหลือเงิน เงินตามหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพิ่นก็ เพิ่นช่วยพี่น้องผมว่า ผมอะไรกบกันเบิ่งแล้ว อ้อยสดนี่มัน หนึ่งแหละเพิ่มสามสิบบาทเงินส่วนต่างมาอีกเงินรัฐบาลมันช่วยอีกยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สมมุติว่าพี่น้องจุดไฟไหม้ปั๊บนี่สมมุติว่าจุดไฟไหม้ถ้าไฟไหม้เขาบ่ถืกหักจังซี่ ไล่ลบกบกันแล้วนี่ ก็สิอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องแต่ว่ากรณีนี้คือไฟไหม้มันถืกหักพี่น้อง เมื่อกี้นี่ความแตกต่างของค่าตัดนี่ มันนี่แตกต่างกันตั้งว่าตันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ ผู้ที่เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็อันนี้เนาะพี่น้องแต่ผู้บ่ฮู้ก็ลองไปคำนวณเบิ่งว่าการ เออแม่นแม่นจ้างแม่นพี่น้องบ่มีรถตัดหรือว่าจ้างคนตัดแม่นถือตันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ยังดีก็ยังดีกว่าเฮาตัดไฟไหม้พี่น้อง ตัดไฟไหม้คือต้องพี่น้องต้องเสียค่าตัดเองเด้ เสียค่าตัดไฟไหม้มาพอแล้ว อืม หางที่อ้อยว่างามก็ถือตันละเป็นร้อยนะพี่น้อง หนึ่งร้อยห้าสิบจังซี่พี่น้องก็ขาดทุนมาไล่กบเกลื่อนเหมือนกับไฟไหม้นี่พี่น้องมันมันหลาย หลาย บ่แทบจะบ่เหลือเลย แต่ว่าข้อ ก็บ่แม่นข้อเสียพี่น้อง แต่ว่าเงินที่เฮาได้นี่ ทางว่าไงมันต้องเอาเงินทุนเงินเงินเงินที่พี่น้องขายอ้อยได้นี่มาจ่ายมาจ่ายให้คนงานค่าตัดก่อนนี่นะพี่น้อง มันก็เห็นให้เงินเฮาเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเฮาไปนอนรอจังซี่นะให้แม่นเว้าก็แม่นเงินเก็บนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาต้องสำรองจ่ายค่าตัดก่อนนะพี่น้องเนาะที่เฮาจะได้คืน พี่น้องเฮาจังสิได้คืน แต่ว่าให้เป็นไฟไหม้เงิน มันได้เต็มอยู่จริงๆพี่น้องอืมได้มาสมมุติว่าตันละ หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย เลยพี่น้องยังไม่เสียค่าตัดในหั่น อืม ก็ผมเบิ่งแล้วภาพรวมรวมเนี่ย จังได๋ก็สู้อ้อยสดบ่ได้พี่น้อง มาไล่กบกันเบิ่งแล้ว แม่นจ้างคนตัดก็บ่ถูกตันละหนึ่งร้อยแปดสิบดอกพี่น้องผมว่า หันอ้อยงามแท้ผมว่าบ่เกินแปดสิบบาทต่อตันหันคนตัดหันมีคนตัดก็หาให้คนในบ้านเจ้าของพี่น้องมาตัดโลดหาให้ให้บ้านเพิ่นมีรายได้ ซอยๆกันไปพี่น้อง ตามเศรษฐกิจมันจังซี่แหละพี่น้องดีก็เฮาไปจูดไฟจังซี่ เฮาก็สมมุติว่าเขาเจ้าตัดมื้อนึงบ่ได้บ่มื้อละพอบ่พอร้อย พี่น้องก็ลองเฉลี่ยเบิ่งว่า เอาให้เขาเจ้าอีก สมมุติว่าเฉลี่ยว่าสิบกล่องมันได้ตันนึงนี่ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วนี่ พี่น้องก็ต้องเพิ่มปริมาณอ้อย ลดปริมาณอ้อยกล่องให้มันน้อยลงแล้วก็เพื่อจะให้ผู้เขาเจ้าตัดมีรายได้อย่างขั้นต่ำก็สองร้อยห้าสิบหรือว่าสามร้อยจังซี่พี่น้อง ก็คือสมมุติว่าคนนึงตัดมื้อนึงได้สามตันนี่สิ พี่น้องจ่ายแค่สามร้อยที่นี่ พี่น้องก็มีกำไรล่ะใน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 อ้อยในอ้อยสดนั่นอืม ก็คือ ผู้เพิ่นปลูกอ้อยเพิ่นฮู้จักดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนก็ฮู้จักอยู่แล้วนะว่าอ้อยจักกองจักกองตันนี่นะพี่น้อง เฮาก็เฉลี่ยให้เขาเจ้าอยู่ได้นำ กรณีผู้เพิ่นบ่อยากตัดอ้อยสดนี่ผมว่ามาจาก มาจากว่า อันนี้ต้องมันแม่นอีหลีพี่น้องตามที่ผมฟังมาว่า มื้อนึงไปตัดอ้อยอ้อยสดได้ได้ร้อยได้ร้อยห้าสิบ สองร้อยสองร้อยห้าสิบเบิดเบือนสามร้อยกว่าบาทนี่พี่น้อง ก็คือรายรับรายรายจ่ายในครอบครัวจังซี่ก็ต้องเอาลูกเอาหยังไปโรงเรียนค่าอยู่ค่ากินคือผู้เขาเจ้าผู้รับจ้างนี่ ผู้รับจ้างนี่ เขาเจ้าก็หาเช้ากินค่ำอีเด้พี่น้อง ที่ไม่ให้เขาเจ้าได้มื้อละร้อยแต่ค่าน้ำมันเขาเจ้าขี่มาค่าอยู่ค่ากินคือบ่เหลือหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมให้เป็นผมใส่คนตัดนี่พี่น้องผมจะเฉลี่ยแบบนี้ สามสมมติว่าคนตัดมื้อนึงได้สามตันนี่ ผมกล้าให้เขาเจ้าได้มื้อละสามร้อย เพราะว่าค่าตัด ความแตกต่างจากอ้อยไฟไหม้มันมันมันห่างกันตั้งว่าร้อย ร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง พี่น้องก็มีกำไรกำไรอยู่ในหันอยู่แล้วแต่เขาเจ้าได้สามตัน ผมว่าบ่แม่นดอกพี่น้องมื้อนึงคนนึงตัดได้ห้าตันหกตันเผลอๆ ผู้เขาเจ้าเก่งเนาะมันก็แล้วแต่ หน้าอ้อยเนาะพี่น้องมันแต่แต่อ้อยอ้อยสั้นอ้อยยาว ตามผมผมว่า ผมคำนวณเบิ่ง มันก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่า ทางบ้านเฮาเพิ่นตัดแนวตัดกันเขาเจ้าก็ตัดกองใหญ่เนาะผู้เขาเจ้าตัดมันก็บ่ได้หยังเขาเจ้าก็บ่อยากมา แม่นดีแหละพี่น้องเห็นใจ ผมผมบอกกรณีบ่แม่นผมบ่ได้ให้ไปตัดเด้ แต่ผมก็บอกว่าให้ลองบวกลบคำนวณเบิ่ง แต่ผมว่าผมคิดเบิ่งคักอะล่ะ ถามว่าเพิ่นอยากตัดบ่อ้อยสดเพิ่นอยากตัด แต่ว่า อ้อยสดสิมาตัดกวางซ้ำกับไฟไหม้จังซี่มันบ่ได้เด้พี่น้องอืมก็ต้องก็ต้อง ผมว่ากล้าจ้างสมมุติว่า อ้อยไฟไหม้ สมเฉลี่ยนะพี่น้องเนาะอ้อยไฟไหม้กองหนึ่งสิบบาท กองหนึ่งสิบบาทเจ็ดสิบลำจังซี่ อ้อยสดนี่ ผมว่า สิบบาทนี่วังสี่สิบลำนี่ก็พอจ้างคนได้เลยพี่น้อง นี่ไงมันก็มีกำไรเขาซอยค่าตัดเยี่ยวอย่างนี้นะพี่น้อง ก็คือคือผมว่าล่ะพี่น้องมื้อนึงตัดได้มื้อละสามตัน คันเพิ่นได้เงินบ่พอสามร้อยจังซี่ให้เพิ่นโลดสามร้อยโลด เพราะว่ามันตัดยากอีหลี เฉลี่ยให้เพิ่นไปเลยสมมุติว่าอ้อยสองกล่องสามห้ากล่องตัน อืมเพิ่นตัดได้ สิบห้ากล่องมื้อนึงพี่น้องให้เพิ่นไปเลยสามร้อย บ่ต้องเอามาแบบบักใดบักงั้นว่าเท่านั้นเท่านี้บ่ต้องนะพี่น้อง ก็คือ ถ้าเพิ่นบ่มาตัดเฮาเฮาก็บ่ได้ตัดอ้อยสดพี่น้องถ้าเฮาเอาเปรียบเพิ่นหลายต้องว่าเอาเปรียบแล้วพี่น้อง เพิ่นก็บ่มาตัดให้เฮา เฮาก็ได้จูดเฮาก็ต้องเสียสูญเงินตั้งว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาททิ่มแบบ ในทางที่รัฐบาลเพิ่นเจ้าก็สนับสนุน ให้พี่น้องเฮาตัดอ้อยสด ก็ให้ ผู้ พี่น้องเฮามีรายได้ จากการตัดอ้อยสดขึ้นมาพวก ที่เขาเจ้าบ่มีงานบ่มีหยังหรือว่า ให้เขาเจ้ามีรายได้ในหมู่บ้านเฮานำนะพี่น้องเพิ่นก็สิ อยู่ได้ก็เลี้ยงๆจุนเจือกันไปพี่น้องเนาะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เฮาก็ บ่ว่าไผพี่น้องก็ช่วยๆกัน มื้อนี้ก็รอคนงานนะพี่น้องเนาะคนงานก็บ่ทันมาอยู่ก็ นั่งคุยมีหลายเรื่องอยู่เว้าสู่พี่น้องฟังนี่แต่ว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับนี่แหละพี่น้อง อันใดผมเว้าบ่ถูกหรือว่า พี่น้องฟังแล้วโอ้ยมันบ่แม่นเด้นี่พี่น้องก็ติ ติงแบบ เข้ามาในคอมเมนต์ว่าเอ้ยแม่นบ่ลองคำนวณเบิ่งดีๆจังซี่ ก็ลองก็ติเข้ามาในคอมเมนต์อันนี้ก็บอกผมก็ได้นะครับผมก็บ่ได้ว่าผมวันนี้นะ ตามที่ผมอะผมว่าผมก็คิดๆเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าผมว่าบ่ผิดดอกผมบ่นี่ จั่งใดก็พี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมานี่ก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเป็นกำลังใจผมนำ ผมเพื่อผมจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ลงให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวกับอ้อย อ้อยมัน บ้านเฮาก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่อ้อยกับมัน ตัดอ้อยแล้ว เสียหญ้าอ้อยกู้มัน กู้มัน เกี่ยวข้าว ลงข้าวอืมเกี่ยวข้าวแล้วปลูกอ้อย ปลูกอ้อยตัดอ้อย แค่นี้นะพี่น้อง สิไปปลูกอย่างอื่นมันก็บ่มีตลาดขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมไปปลูกบักโม่จักสิไปนั่งขายจั่งใดเนาะปลูกข้าวโพดจั่งซี้ก็เออ ต้นทุนก็ต้องหลายมันก็ บางที่จั่งข้าวโพดนะพี่น้องเนาะแบบ เออยามที่ปลูกมันแพงอยู่เด้ กิโลละสิบเอ็ดสิบสองบาท แต่ฮอดยามขายหกบาทจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็ แนวต้นทุนเราลงตั้งเป้าไว้ว่าสิบสามบาทจั่งซี้ฮอดยามขายได้ขายแปดบาทเก้าบาทจั่งซี้มันก็ แนวเราเราไล่ไล่รับรายจ่ายเราไว้แล้วจั่งซี้นะพี่น้องเฉลี่ยว่าน้ำหนัก ต่อไร่เราได้จัก ตันหนึ่งหรือว่าแปดร้อยเก้าร้อยโล คือว่าเราสามารถหักลบกลบกันเห็นกำไรถามว่าเห็นกำไรเราก็บ่สามารถลงทุนได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งอ้อยนี่พี่น้อง พูดถึงว่า หันอ้อยราคา เว้าเรื่องอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ หันตันละพันสองนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้บ่มีเครื่องจักรเครื่องใช้เครื่อง เครื่องมือบ่ว่าจะเป็นรถปลูกรถไถ เครื่องตัด ถ้า อ้อยพี่น้องบ่ได้ไร่ละยี่สิบตันขึ้นพี่น้องผมว่า พี่น้องลองลองไล่เบิ่งโลด ค่าใช้จ่ายทุกบาทที่ลงทุน แล้วก็มาคูณกับ น้ำหนักอ้อย มาคูณกับ น้ำหนักอ้อยมาคูณกับราคาอ้อย ต้องเท่าใดตันขึ้นพี่น้องจั่งสิมีกำไร บ่แม่นว่าพี่น้องปลูกลงดินแล้วพี่น้องสิได้เงินเลยเด้บ่แม่นเด้ จังไร่เนาะผมก็เบิ่งมาหลายหม้อง บ่แม่นว่าเราสิเออไร่เป็นไร่ปลูกแล้วสิได้เงินเด้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องเบิ่งไร่ดินทามดินทรายทรายเป็ดขี้เป็ดทรายแดง ทรายแดงจั่งซี้เออย่างบึดบืนก็สิบเอ็ดสิบสองตันทรายเป็ดนี่อย่างบึดบืนก็สิบตันจั่งซี้ สมมุติว่าพี่น้องสิไปเช่าจั่งซี้เนาะพี่น้องก็ต้องมาไล่ค่าปุ๋ยต่อไร่มันจักถุงจักถุง ไร่หนึ่งอ้อยทรายขี้เป็ดก็ต้องเน้นปุ๋ยหลาย จั่งสิได้สิบตัน ก็ต้องปุ๋ยจักถุงพี่น้องสามารถคำนวณได้นะพี่น้องพันอ้อยอีกค่าเกียร์อีกค่าตัดอีก แต่พี่น้องได้อ้อยสิบตันเพิ่นว่า ยากนะพี่น้อง ยิ่งยิ่งพี่น้องบ่มีรถบรรทุกรถคีบ รถตัดแบบครอบครัวนี่นะครับ ผมว่าเป็นหนี้พี่น้องเนาะ เป็นหนี้ ถ้าผู้ใดผู้เขาเจ้ามีไร่หลายๆดินดีๆงามๆสี่สิบไร่พี่น้องห้าสิบไร่ไร่ละซาวตัน เห็นเงินล้านแท้แน่นอนพี่น้อง อ้อยถ้าดินท่ามดินนี่นะพี่น้องก็คือแต่เขาปลูกมันแล้วมาปลูกอ้อยใหม่พี่พี่น้อง งาม ผมการันตีได้บ่ขาดทุนดอกแม่นแม่นจ้างเขามาตัดพี่น้องก็มีกำไร ให้ค่าตัดค่าปลูกไว้ซะสิบตันพี่น้องเอาสิบตันน่ะนอนขาขึ้นหางอยู่เรือนพุ่น ให้เขามาตัดแล้วโลด นั่นคือกำไรพี่น้องโลดต่อสองพี่น้องก็ลงทุนปุ๋ยไปแค่นี้ปุ๋ยกับปุ๋ยโรงงาน พี่น้องเฮ็ดให้มันได้แค่ไร่ละสิบเอ็ดตันสิบสองตันพี่น้องหักค่าปุ๋ยออกไร่ละห้าตัน ห้าตันพี่น้องก็เอา ปีสามารถพี่น้องก็ปลูกมัน ได้พี่น้องถ้าดินมันงามพี่น้องดินท่ามดินนี่ได้ ก็เฮาก็เป็นพืชหมุนเวียนอยู่แบบนี้พี่น้องคันที่อ้อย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 ก็บ่ได้ ก็เป็นโรคใบขาวใบหยังโรค แมงแมงกอกลงแน่นี่แน่ จังซี่นะพี่น้อง คันเป็นมันมันหลายก็เป็นโรคโคนเน่าเป็นโรคใบหยิกใบหยังครับเชื้อโรคมันอยู่นำอันนี้เนาะพี่น้อง คือมันเป็นพืชหมุนเวียนพี่น้องอ้อยมัน ปลูกอ้อยสองปีมาลงมัน ลงมันมาขันอ้อยจังซี่นะพี่น้อง เฮาจั่งสิเฮาจั่งสิอยู่ได้นะพี่น้องคันผู้ ประกอบการรายใหญ่ พวกผู้นายทุนใหญ่เขาเจ้าก็ ก็ได้ก็ได้คือกันนะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ต้อง ปุ๋ยยาเขาเจ้าต้องถึงนะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็เว้าในกลุ่ม ผู้ประกอบราย ครอบครัวนะพี่น้องเนาะแบบ ผู้เขาเจ้าอยากไต่เต้า อยาก อยากมีเอออยากมีรถ ไถใหญ่อยากมีรถคีบอยากมีรถหกล้อรถสิบล้อรถพ่วงคือเราไต่เต้าจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าผู้นายทุนเขาเจ้าเขาเจ้าก็เป็นแปลงใหญ่พี่น้องเขาเจ้าทุนหลาย เขาเจ้าอาศัยหลายนะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้กระดอดอกเขาเจ้าอาศัยหลาย หลายมันก็หลายขาพี่น้อง เขาก็บอกในกลุ่มแบบครอบครัวพี่น้องเนาะครอบครัวผู้ เพิ่นมีไร่สี่สิบห้าสิบไร่ซาวไร่สามสิบไร่ รอ คนขึ้นอ้อยกับบ่ทันมาอยู่พี่น้อง กะ กะบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ กะสิเหลือแต่ ผมสิรีวิวเครื่อง เครื่องตัดกับเครื่องปั่นใบพี่น้อง ผมจะรีวิวให้พี่น้องแบบละเอียดเลยพี่น้อง ว่า ต้องต้อง ต้องแบบใดแต่งแบบใดพี่น้อง สามารถตัดอ้อย ได้แล้วพี่น้องเนาะ หันผู้อันนี้ก็สามารถไปหารับจ้างอันนี้ได้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะโอกาสว่างๆเดี๋ยวผมใช้เวลา อันนี้ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ผมก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องบ่เบิดดอกแนวเว้าหลาย บ่เบิดดอก แต่มื้อนี้ก็ ผมก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ผู้ที่ บ่ทันได้ ติดตามผู้เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะ ผมก็สิได้ลงคลิปใหม่ๆ เพราะว่าสิเป็นตัดอ้อยแล้วก็สิหาปงหาปลามีความระทึกตลอดนะพี่น้องใน ในเขตบ้านผมนะพี่น้องเนาะ อันไหนที่มันระทึกสามารถสร้างความบันเทิงหรือว่าให้ความรู้กับพี่น้องได้ ผมก็สิลงให้พี่น้องแบบได้ เบิ่งแล้วก็พอยามมาแลงพอได้เบิ่งได้หยังแหละโอ้ พี่น้อง จังใดก็ พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง